สวัสดีครับผมนนธวัชเตชะธรรมเสนครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสาครครับบางขุนเทียนครับวันนี้นะครับเรามีภารกิจนะครับที่จะมาทำนะครับคือการพ่นใต้หลังคาโกดังเก็บสารเคมีนะครับที่จังหวัดสมุทรสาครครับวันนี้ก็คือเป็นงานยากอีกชนิดหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เรา ต้องทำนะครับก็คือการ protect ครับ ลูกค้าให้เรา protect คานทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นครับ protect คานหมดเลยครับไอคานที่เป็นคานถักเนี่ยเราต้อง protect ให้หมดห้ามเลอะโฟมนะครับ วันนี้ที่เราจะทำการพ่นกันเนี่ยคือพ่นโฟมความหนาหนึ่งนิ้วนะครับเป็นสี standard สีธรรมดาของเราเองสีครีมครับแล้วเราก็ต้องใช้ตัวนี้ครับเจ้าตัวนี้ครับเป็นเจ้า boom lift นะครับที่เราทำการเช่ามาในการดำเนินการทำงานในครั้งนี้ความสูงของที่นี่ครับก็คือสิบเมตรนะครับก็เลยต้องใช้ตัวนี้เพื่อเป็นการช่วยแล้วก็มีนั่งร้านช่วยด้วยอีกทางหนึ่งครับเพื่อเป็นคาน งานที่เราเหลือแค่ช่วงเดียวนะครับช่วงท้ายอย่างเดียวนะครับก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าครับว่า เป็นยังไงครับเนี่ยครับ อันนี้ก็คือเราพ่นอยู่นะครับก็คือใกล้จะเสร็จแล้วเหลือแค่สองล็อกนี้เท่านั้นนะครับที่ที่ยังยังไม่ได้พ่นเพราะว่าเนื่องจากว่าโฟมอ่ะมันกระจายออกไปข้างนอกแล้วก็ต้องทำการปิดจากด้านนอกก่อนเลยทำให้ช้าแต่ว่าเนี่ยก็ล็อกนี้คาดว่าอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะเสร็จแล้วครับเป็นยังไงครับบ้างครับกับการฉีดโฟมใต้หลังคา พี ยู ของของทีมบริษัทเราครับของบริษัท Combination Group นะครับแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของเราจนจบนะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับส่วนท่านใดนะครับที่ติดต่อสอบถามเรื่องงานฉีดโฟมพ่นโฟมใต้หลังคาโกดังโรงงานหรือว่าผับบาร์ร้านอาหารหรือว่าเป็นทุ่นสูบน้ำทุ่นต่างๆทุ่นเหล็กต่างๆครับเรือสปีดโบ๊ทเรือผ้าใบเรือยางนะครับหรือว่าเรือประมงนะครับก็สามารถติดต่อพวกเราได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Google Facebook ไลน์ แอด TikTok นะครับแล้วก็ที่สำคัญ YouTube ครับฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามผลงานดีๆต่อไปของทีมงานบริษัทเราที่จะทำต่อกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับไม่มีหยุดนะครับมีงานแบบไหนบ้างงานชนิดไหนบ้างงานแบบไหนที่ฉีด พี ยู โฟมได้งานแบบไหนที่ไม่เคยเห็นงานแบบไหนที่ลูกค้าไม่เคยทำเข้าไปติดตามดูใน YouTube ได้ครับมีทุกผลงานแน่นอนส่วนวันนี้ผมนนธวัชเตชะธรรมเสนและบริษัท Combination Group นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ